Riku นะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น คือเราเนี่ยร่วมร่วมทำกับดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่น ชื่อคุณทานากะซังนะครับแกก็เป็นคนดีไซน์ตัวลิปนี้ขึ้นมาร่วมกับคุณแพนเค้กนะครับ ดีไซน์ของเราเนี่ยจะโดดเด่นตรงที่ว่ามีความเรียบหรูนะครับแล้วก็มีสิ่งมีความน่าใช้นะครับด้วยความโดดเด่นของความลักษณะของความเป็นญี่ปุ่นนะครับผม
ตัวนี้นะคะเป็นชื่อว่า Riku Cross Pancake Velvet Lip Tint ก็คือ Velvet เนี่ยจะเป็นเนื้อกำมะหยี่แต่ว่ามีความ matte อะค่ะ คือลิปลิป matte ข้างนอกทั่วไปอะค่ะ คือเวลาทาแล้วจะปากแห้ง แต่ว่าตัวเนี้ยค่ะ ทาแล้วก็คือจะมีวิตามิน อี ช่วยความชุ่มชื้น คือคือแท่งเดียวจบอะค่ะ
คือมันเหมือนจะให้ความรู้สึกแตกต่างจากลิป
ไม่ต้อง
matte ทั่วไป
ใช่ เนื้อมันจะนุ่มมากค่ะคุณแพนเค้กเป็นทั้งพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นหุ้นส่วนค่ะ
ค่ะ
ก็คือคุณแพนเค้กเป็นคนเลือก packaging เอง สไตล์หวาน สไตล์หวานหวานสไตล์คุณแพนเค้กนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้เลือกเฉดสีเองด้วยค่ะ
ญี่ปุ่นจริงเป็นภาษาญี่ปุ่นครับแปลว่าพื้นฐานหรือว่า fundamental นะครับ
ค่ะ
ที่ผมเลือกคำนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันหนึ่งมันจำง่ายนะครับแล้วก็บวกกับความเป็นเรียบง่ายของชาวญี่ปุ่นเนี่ยมันมีความเป็นพื้นฐานมีความเป็น basic มันก็เลยเข้ากันออกมาเป็นคำว่า Riku ครับตอนนี้เรามีทั้งหมดสิบสาม เอส เค ยู ก็จะมี cosmetic แล้วก็ skincare นะครับตัว skincare ก็จะมีทั้งโฟมล้างหน้าเซรั่มครีมนะครับแล้วก็ตัว makeup เนี่ยก็จะมีพวกดินสอเขียนคิ้วอายไลเนอร์แป้งฝุ่นนะครับแล้วก็ตัว lip tint นี้ที่ร่วมงานกับคุณแพนเค้กครับ
ค่ะ
Feedback เป็นยังไงบ้างคะ
เราเปิดแบรนด์มาประมาณเกือบสองปีนะครับก็ต้องบอกว่า feedback เนี่ยเราดีมากๆครับเรามีฐานผู้บริโภคมากกว่า หนึ่งหมื่น คนนะครับ
ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาช่วยนะครับ เรียกว่าช่วงนี้ทุกคนก็ทราบเกี่ยวกับโควิด ต่อไปนี้เนี่ยเราต้องสวยกันภายใต้หน้ากากเนี่ยครับ ฉะนั้นยุคนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้ disruptive technology นะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของการสร้างการตลาดบนโลกออนไลน์นะครับ เพื่อให้ทุกคนที่อยากเข้ามาร่วมธุรกิจกับ Riku เนี่ยได้มีเครื่องมือทางการตลาดออนไลน์ ได้มีรูปแบบวิธีการว่า disruptive technology ที่จะช่วยให้เติบโตนะครับในการสร้างธุรกิจเนี่ยให้มันเกิดความง่ายขึ้นอย่างไรนะครับ โดยยุคนี้เนี่ย เน้นในเรื่องของการแชร์นะครับ สร้างรายได้ รวมไปถึงมีระบบ e-visual web e-service อะไรต่างๆนะครับ เพื่อเข้ามาสนับสนุนนะครับ ให้แบรนด์ Riku เนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับ มีศักยภาพมากขึ้นนะรวมทั้งการฝึกอบรมนะครับ การให้บริการต่างๆนะครับ ในเรื่องของการตลาดนะครับ แล้วบริหารการขายยังไงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยครับ
แต่ว่าฝั่ง
Riku เนี่ยก็จะมีตัวแทนนะครับ เรียกว่าต่อไปในอนาคตทั่วโลกนะโดยที่ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันนะครับในการบริหารจัดการ
ต้องบอกว่าตอนนี้เรามีตัวแทนที่ประเทศสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ที่ถามว่าออนไลน์และออฟไลน์เนี่ยคือถ้าออฟไลน์เนี่ยเรามีตาม Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็ Boots นะครับแล้วก็ในมัตสึโมโตะคิโยชินะครับใน modern trade ทั่วไปนะครับในส่วนของออนไลน์เนี่ยอย่างที่อาจารย์เรียนไปก็คือเราจะเน้นทั้ง Facebook แพลตฟอร์มต่างๆที่ส่งเสริมนะครับโซเชียลมีเดียทุกทุกอย่างที่ส่งเสริมการขายเนี่ยเราก็มุ่งไปทางนั้นเช่นเดียวกัน
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเราค่ะ คือเราอะ คิดว่าจะพาทุกท่านนะคะให้สำเร็จแน่นอนค่ะ
ค่ะอ่าฝั่งนี้ได้ไหมครับ
ครับก็แบรนด์ Riku เองก็จริงๆก็ยังน้องใหม่นะครับเพิ่งได้สองประมาณสองปีเท่านั้นเองนะครับแต่เราเนี่ยได้รับเสียงตอบรับดีจากผู้บริโภคอันนั้นคือกำลังใจที่เราเนี่ยดำเนิน แบรนด์นี้ต่อไปนะครับก็ตัว Riku เองนะครับเรามีแฮชแท็กตรงที่ว่าถ้า Riku ทำรับรองว่าดีนะครับเพราะว่าสินค้าญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าคือเราเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะต้องบอกเลยว่าเราเน้นที่คุณภาพนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยเอื้อมถึงง่ายนะครับเราผลิตทุกอย่างเนี่ยที่เกาหลีนะครับก็ขอฝากแบรนด์น้องใหม่ Riku อันนี้ด้วยนะครับผม